สวัสดีครับวิดีโอนี้จะมาแนะนำนะครับ การทำ ejector pin นะครับหรือตัวดันปลดนะครับในงาน Mold นะครับในโปรแกรม TopSolid 7 นะครับ TopSolid 7 นั่นเองนะครับในฟังก์ชัน Mold Design นะครับ ที่จะมาแนะนำก็คือในเวอร์ชันใหม่นะครับ 7.17 นะครับปี 2023 นี้นะครับคำสั่ง ตัว ejector pin นะครับก็มีการ เพิ่ม option นะครับสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะครับสะดวกง่ายขึ้นนะครับปกติแล้วเวลาเราเลือกคำสั่ง pin นะครับแล้วก็เราก็เลือกในเรื่องของพวก สร้างนะครับจะเป็น point จะเป็น circle นะครับยกตัวอย่างนะถ้าเป็นของเดิม นะครับเวลาเราเลือกลักษณะเป็นแบบอ้างอิงจากตัว point sketch นะครับที่เราเลือกนะครับจากนั้นเราก็เลือก plane นะครับในการวาง เดี๋ยวผมเลือก plane นิดนึงนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะครับ ตัวดันปลดนะครับหรือตัว pin นั่นเองนะครับ วางตามลักษณะจุด point sketch ที่เราต้องการนะครับในรูปแบบเดิมนะครับก็รวดเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็ปรับเรื่องของ type นะครับแล้วก็ตัวลักษณะของมาตรฐานนะครับของตัว ejector pin ที่เราต้องการนะครับจากนั้นนะครับเราก็ ทำการกดตกลงนะครับเขาก็ทำในเรื่องของ Auto Process นะครับของตัว cylindrical pin นะครับลักษณะ pin ที่เราต้องการลักษณะพวก head depth clearance อะไรต่างๆนะครับเขาจะทำลักษณะของ apply to all ก็คือทำ process ทุกอันนะครับให้อัตโนมัติในกรณีที่มี diameter เท่ากัน นะครับ จากนั้นเราลองไปดูใน operation list นะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับเขาจะทำ process เนี่ย นะครับคือทำการของเดิมเนี่ยก็คือเราเลือก pin จำนวนเท่าไหร่จากนั้นก็ไปทำ process จำนวนตามจำนวนของ pin ที่เราเลือกนะครับทำให้ operation list หรือขั้นตอนการทำเนี่ยของเราเนี่ยยุ่งโหดูขั้นตอนดูซับซ้อนนะครับแล้วก็ดูเยอะนะครับ list อันนี้ก็จะเยอะมากอันนี้ในรูปแบบเก่านะครับแต่ในรูปแบบใหม่ นะครับเดี๋ยวผมแนะนำนะครับ จะมีในเรื่องของ option นะครับสำหรับการสร้าง ejector pin ที่ง่ายกว่าเดิมนะครับเราก็เลือกเป็นแบบ sketch เหมือนเดิมนะครับขั้นตอนเดิมนะครับแต่นะครับให้เราเลือก ผมเลือก plane ก่อนนะครับ position plane โอเคนะครับจะมี option ที่เรียกว่า Identical pin by repetition นะครับ คืออะไรก็คือตัวโปรแกรมจะทำการ สร้าง pattern repeat ให้อัตโนมัติเหมือนเราทำการสร้างนะครับตัว pin นะครับแค่อันเดียวนะครับ จากนั้นเขาจะทำการ repeat ตามตำแหน่ง pattern sketch ให้เราอัตโนมัติทำให้ขั้นตอนในเรื่องของ operation list เนี่ยน้อยลงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับความแตกต่างนะครับ ผมกดตัว identical pin by repetition นะครับ จากนั้นกดโอเค นะครับ ก็จะเลือก automatic process ปกตินะครับ ก็จะไม่มีตัว apply to all แล้วนะครับ หมายถึงเราทำ process แค่เดียวแล้วก็ repeat เอาอัตโนมัตินะครับ กดตกลง นะครับเห็นไหมครับ เราไปดู operation list ของเรานะครับ เขาจะมีคำสั่งแค่ pin process จากนั้นเขาจะทำ sketch pattern หรือ repetition ให้อัตโนมัติทำให้ modeling state หรือ operation list ของเราเนี่ย น้อยลงนะครับ เหมือนทำแค่อันเดียวแล้วทำ pattern sketch ให้ automatic นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะทำการ repetition ที่เป็นตัว repetition ซ้ำของ repetition อีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ ง่ายมากๆเห็นไหมครับ กดโอเค ในแถบ operation list หรือ modeling state ของเราก็จะทำการลดลง นะครับ ง่ายมากๆนะครับ เราก็จะได้ตัว Ejector Pin ที่ทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว new function เสริมเข้ามา เพื่อช่วยให้การออกแบบแม่พิมพ์ในงานโมลเนี่ยทำได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจนะครับ YouTube 4D Corporation นะครับ ก็จะมี tip and technique ในการออกแบบนะครับต่างๆเข้ามานะครับ ให้ได้ชมกันทุกๆเดือนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ